ลีโอ ลีโอ ลีโอเจอหนูเพื่อน ลีโอ อากาศดี วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน แดดจ้า ลีโอไปนอนเฝ้า หนู รูมันจะมีรู เล็กๆ แต่ว่ามันลึกเพื่อนๆ มันจะมีหนูตัวเล็กๆอ่ะ มันคล้ายๆ มันไม่ใช่เขาเรียกตัวที่นี่เขาเรียก Mäuschen นะเขาเรียกหนูตัวเล็กกว่าหนูอีกนิดหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีFC เก่า FC ใหม่นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเลยค่ะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีดีเนาะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่อุ้มนะคะได้ลงคลิปนะคะ บ้านใหญ่นะคะ บ้านซ่อมบ้านพ่อกับแม่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้อุ้มก็จะมาลงคลิปบ้านหลังที่สองนะคะ เพื่อนๆคงจะแปลกใจว่าเอ๊ะตกลงมันมีบ้านกี่หลังนะคะ ทุกคน หลังจากที่อุ้มแต่งงานกับแฟนอุ้มมาปีนี้จะเข้าปีที่ 15 แล้วนะคะ อุ้มยังไม่ได้ไปทำบ้านไปซ่อมแซมบ้านเป็นจริงเป็นจังเลยทุกคนก็จะมีแค่แบบว่าตีผนัง ดังนั้นนะคะทุกคนค่ะหลังจากที่อุ้มไม่ได้ทำอะไรกับบ้านเลยแบบเป็นจริงเป็นจังอะค่ะ แบบซ่อมแซมให้มันสวยงามอะไรเงี้ยก็คืออุ้มไม่ได้ทำเลยนะ เพราะนะคะเหตุผลอย่างหนึ่งคือ แฟนอุ้มนะคะนางบอกว่าให้รอไปก่อนค่ะ รอจนหัวงอกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคือรอค่ะ ดังนั้นนะคะ อุ้มก็ไม่รู้จะรอยังไงแล้วเนาะเขาบอกว่ารอให้เขาได้เกษียณก่อนให้เขามีเวลาไปดูนะคะ การซ่อมแซมบ้านเนาะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่ไว้ใจในการส่งเงินไปแล้วเขากลัวช่างทำไม่ถูกใจค่ะทุกคนเนาะแต่ในความคิดของเราก็คือยังไงก็ช่างขอให้ได้ทำก่อนไงค่ะเพื่อนๆแต่ทีเนี้ย ตอนที่มีช่วงโควิดเนาะอุ้มก็ ปรึกษากับพี่สาวเลยว่าไหนๆก็ไม่ได้กลับไทยแล้วเนาะก็เราไปจัดการซ่อมแซมบ้านให้เสร็จเรียบร้อยเนาะทีนี้ ต่อมานะคะ อุ้มกับพี่สาวก็เลยพากันคิดว่า ไหนๆก็ซ่อมบ้านแล้วนะคะ ก็ทำบ้านไปเลย เพราะพี่สาวนางก็อยากมีบ้านเป็นส่วนตัวส่วนตัวของนางเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะ ทีนี้นางก็เริ่มทำบ้านของนางค่ะ เริ่มทำถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่แล้วนะคะ มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านใหญ่ใช่ไหมคะ อันนั้นคือบ้านของนางค่ะเพื่อนๆเนาะคือนางก็ทำไปแล้ว แล้วทีนี้มันเกิดการผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งทีนี้นางก็หยุดการทำบ้านต่อไปใช่ไหมคะ คือหยุดเลย2 ปีไม่มีการทำอะไรเลยจน ทีนี้พอตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาอุ้มก็พอมีเงินเก็บนางก็พอมีเงินเก็บเราจึงตัดสินใจนะคะว่าไปทำบ้านหลังนั้นให้เสร็จนะคะ โดยเราก็หาช่างไป ก่ออิฐก่อปูนนะคะ ไป ปูกระเบื้องค่ะ ตีทำห้องน้ำอะไรนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวบ้านหลังนั้นนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นนะคะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงทำไมพากันทำบ้านเยอะแยะนะคะ อุ้มจะบอกเลยนะคะว่าบ้านทุกหลังนะคะ ทั้ง3หลังที่อุ้มกับพี่สาวอุ้มทำนะคะ เป็นเงินของเรา2คนพี่น้องนะคะ ทุกคนคะคือ แฟนอุ้มไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ แต่ถึงว่ากันนั้นเขาไม่ได้ช่วยทำไมเขาขี้งกเหรอคะมันไม่ใช่ค่ะคือ เขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องจ่าย รายการที่ว่าเราความเป็นอยู่ของที่เยอรมันนะคะเพื่อนๆเนาะอย่างที่บอกไปแล้วว่าค่าใช้จ่ายอะไรมันก็แพงเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกให้เรารอแต่เราไม่รอไงคะเพื่อนๆคะของเราสองคนนะคะ ทุกคนคะคือก็เป็นเงินที่อุ้ม ได้จากการขัดส้วมนะคะ ถูพื้นรับจ้างแบบทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเงินแฟนอุ้มนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ว่า แฟนอุ้มนะคะ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ให้เงินไปทำบ้านนะทุกคนนะ แต่ว่าเขาเงินที่อุ้มทำความสะอาดได้ทำงานได้ทุกอย่างเขาจะไม่มายุ่งเลยนะคะ เขาจะแบบว่า เลียว เขาจะแบบว่าไม่เกี่ยวกับเงินเราเลย คือเราจะทำอะไรกับเงินของเราก็ได้นะคะ เขาไม่แบบมีบางคนนะคะ คือแฟนไปทำงาน แฟนก็จะต้องแบบ แบ่งให้ผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนอุ้มไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็เลยเป็นข้อดีไปเนาะ ดังนั้นนะคะ เราก็รวมเงินกันค่ะกับพี่สาวนะคะ อุ้ม2คนนะคะ ก็ไม่ได้ว่าใครให้เยอะให้น้อยนะคะ ในการทำบ้านก็คือว่าในช่วงที่อุ้มไม่มีนะคะ พี่สาวมีอย่างสมมติว่าช่างจะขอเบิกค่าช่างใช่ไหมคะอุ้มไม่พร้อมเรื่องเงิน พี่สาวก็จะโอนนะคะและส่วนบางครั้งนะคะค่าอุปกรณ์ไปสั่งมาแล้วนะคะ พี่สาวเงินไม่พร้อม อุ้มก็โอนค่ะ คือเราจะเป็นอย่างนี้คือจะช่วยกันนะคะสองคนพี่น้องไปเนาะค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านทั้ง3หลังนะคะ ที่อุ้มจะให้เพื่อนๆได้เห็นต่อไปนี้นะคะ คือบ้านหลังแรกเห็นแล้วเนาะต่อไปก็อีก2หลังเนาะมันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตค่ะ ทุกคนค่ะ แต่มันได้มาจาก ความพยายามของเราค่ะ ความพยายามที่อยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่า ถึงเราได้ผัวฝรั่งไม่รวยค่ะ ทุกคนเราหาเงินยากนะคะ แต่ถ้าเรามีความหวังนะเพื่อนๆนะคะ เรามันจะต้องมีวันนั้นที่เป็นของเราแน่นอนค่ะเนาะ เราอย่าสิ้นหวังนะคะ ถึงแม้ว่าความหวังนั้นมันจะยังอีกยาวไกลนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้นะคะ วันนั้นมันก็จะต้องเป็นวันของเราแน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ้มจะพาทุกคนไปดูบ้านหลังเล็กบ้านของน้าก่อนนะคะ คือบ้านหลังนี้ สร้างให้น้านะคะน้าคือใครน้าก็คือพี่สาวของน้องสาวของแม่นะคะ เป็นคนที่อุ้มโตมากับนางคือเราสามพี่น้องอะค่ะ จะโตมากับนางคือนางก็ช่วยแม่เลี้ยงเรามานะคะ จนตอนที่คุณตาคุณย่าคุณยายเสียแม่ก็เอาน้าคนนี้ค่ะมาอยู่กับเรานะคะ ก็อยู่ช่วยทำนาช่วยเลี้ยงอุ้มกับพี่สาวกับน้องนะคะ เลี้ยงจนมาแบบโตมาจนตอนนี้ค่ะ ทีนี้ เราก็อยากจะแบบให้นางมีบ้านอยู่ที่แบบว่า อยู่สบายขึ้นค่ะทุกคนค่ะนางก็เริ่มมีอายุใช่ไหมคะส่วนเราเราก็ยังพอหาได้ดังนั้นน่ะอุ้มกับพี่สาวก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นตัดสินใจทำบ้านไปเลย3หลังก็คือบ้านพ่อบ้านพี่สาวก็คือบ้านพี่สาวที่ว่ารวมเงินกับอุ้มอะเนาะแล้วก็บ้านนะค่ะตอนนี้นะคะในพื้นที่ในบ้านของอุ้มตรงนี้นะคะมีบ้านอยู่3หลังนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะอุ้มจะพาทุกคนไปดูสภาพบ้านน้าก่อนนะคะบ้านน้าคนนี้นะคะคือบ้านของอุ้มจริงๆนะคะทุกคนค่ะคืออุ้มมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้จริงๆนะคะถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือว่าบ้านหลังนี้ที่เพื่อนๆจะเห็นต่อไปนี้หลังเก่าๆแก่ๆเนี่ยค่ะคือบ้านของอุ้มกับน้าจริงๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเที่ยวสุรินทร์กันอีกรอบเลยค่ะไปค่ะ
เอ้ยเอ้ย อีสานตอน
วันนี้อุ้มพาทุกคนมาเที่ยวสุรินทร์อีกรอบค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณบ้านนะคะที่ติดกับบ้านหลังใหญ่ของพ่อเนาะซึ่งเป็นบ้านของอุ้มกับน้านั่นเองค่ะนี่เลยค่ะสภาพบ้านเมียฝรั่งเยอรมันนะคะ คือ เรา มัน อุ้มไม่รู้จะพูดยังไงค่ะทุกคนคือเรามันไม่ได้หาเงินง่ายขนาดนั้นอะเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ ดังนั้นการที่เราจะทำบ้านอะเนาะมันก็ต้องค่อยๆเก็บค่อยๆหาค่อยๆสะสมไปทีละนิดค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นบ้านไปแล้วไม่ต้องตกใจเลยนะคะเพื่อนๆคือเป็นบ้านจริงๆที่อุ้มอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่เองค่ะ อาจจะมีเพื่อนๆนะคะสงสัยว่าเอ๊ะมันจริงเหรอบ้านเมียฝรั่งทำไมสภาพอย่างนี้ เป็นบ้านจริงๆของอุ้มค่ะทุกคนค่ะอุ้มมีทะเบียนบ้านนะคะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็เป็นบ้านที่บ้านน้าค่ะที่อุ้มอยู่กับน้ามาเนาะตั้งแต่ก่อนอุ้มมีแฟนฝรั่งด้วยซ้ำไปค่ะทุกคนสภาพบ้านก็จะเป็น แนวนี้ค่ะก็ชนบทชนบทเนาะทุกคน ลีโอมานะคะเพื่อนๆค่ะนั่นก็เป็นรูปบ้านเก่านะคะของอุ้มนะคะกับน้าจริงๆเนาะที่ว่าเวลาอุ้มกลับบ้านไปนะคะต่างจังหวัดอุ้มก็จะไปค้างไม่บ้านหลังนี้ก็บ้านหลังใหญ่ที่เพิ่งซ่อมเสร็จไปนั่นเองค่ะเนาะ มีใครบางคนแอบมองเราหลับไปแล้วค่ะทุกคนลีโอ นั่นค่ะต่อไปอุ้มจะพาทุกคนไปดูภาพนะคะบ้านหลังจากที่เรานะคะเริ่มซ่อมแซมนะคะไม่ใช่ซ่อมแซมสิบ้านหลังนี้ก็คือทำใหม่เลยซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกับบ้านหลังเก่านี่แหละค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพบ้านใหม่กันเลยค่ะแต่อุ้มต้องขอบอกนะคะว่าบ้านยังไม่เสร็จเต็ม 100% ค่ะทุกคนเดี๋ยวอุ้มกลับไป เมืองไทยนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวอุ้มจะไปดูนะคะ ว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการต้องทำอะไรเพิ่มบ้างเนาะก็เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นเดี๋ยวอุ้มกับพี่สาวอุ้มก็จะมาตกลงกันอีกทีว่าจะทำยังไงกันเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูบ้าน หลังใหม่กันเลยค่ะไปค่ะ ทุกคนค่ะเงินพร้อมนะคะวันก็พร้อมดังนั้นเรามา เริ่มภารกิจของเรากันเลยค่ะดังนั้นนะคะบ้านอุ้มพูดภาษาเขมรก็จะมีอาจารย์นะคะทางด้านเขมรนะคะมาทำพิธีค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องถามอุ้มเด้อว่ามันแปลว่าอะไรคะอุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเอาตรงๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าภาษาเขมรทางด้านพิธีกับภาษาเขมรที่ใช้ในการสนทนากันทุกวันนะคะมันจะมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในวันนั้นช่างหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่หนุ่มเหลือน้อยก็เริ่มภารกิจค่ะบ้านหลังนี้นะคะทำเร็วมากจ้ะทุกคนไม่ถึง3อาทิตย์บ้านเสร็จ ช่างบอกว่ารีบทำรีบเบิกเงินเพราะหนี้เยอะ ไอ้เราก็โอเคหนี้เยอะงานบุญเยอะงานนู่นงานนี่เยอะงานก็รีบทำรีบเสร็จจะได้รีบเบิกเงินละกัน
I sound really fine. 아무렇지 않은 척.
บ้านหลังนี้นะคะเน้นสะดวกสบายเร็วเล็กกระทัดรัดนะคะเพื่ออนาคตของเราหรือของคุณน้านั่นเองค่ะว่าหากวันหนึ่งนะคะต้องนั่งรถเข็นค่ะทุกคนหรือว่าต้องใช้ไม้เท้าเนาะ มันก็จะสะดวกสบายมากกว่าบ้านที่มีบันไดจ้า
Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지
อุ้มอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า เงินนะคะเราได้มาจากการทำงานอะไรก็ตามค่ะเพื่อนๆ คนที่เขารอคอยเราอ่ะ เขาคอยอย่างมีความหวังค่ะเพื่อนๆเนาะ ดังนั้นน่ะอุ้มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย อุ้มเข้าใจนะคะว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงการที่เรามีผัวฝรั่งแล้วผัวเราไม่รวยนะทุกคน คนนั้นก็ถามเมื่อไหร่จะมีบ้าน คนนั้นก็ถามเมื่อไหร่จะมีรถนะคะ มันเป็นอะไรที่อึดอัดค่ะ อุ้มเข้าใจค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ บ้านก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะคะ ขอเน้นรอเรือชัดเจนมากเลยค่ะเนาะ <laughs> คนสุรินทร์ก็พอเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้สักระดับหนึ่งแล้วทุกคนก็ ความพยายามอยู่ไหนนะคะ ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นไม่ว่ามันจะนานแสนนานขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็หลังจากที่ ไม่ได้ทำอะไรมากับบ้านเลยนะคะ 15-16 ปีทุกคนก็ตอนนี้หลังจากที่เก็บเล็กผสมน้อยด้วยกันนะคะ กับพี่สาวอุ้มเนาะก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของความภูมิใจของเราสองพี่น้องค่ะ
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나
สิ่งหนึ่งที่เครียดมากเลยนะเพื่อนๆตอนที่ ทำบ้านนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่เงินนะเพื่อนๆ แต่การโทรศัพท์ค่ะ ค่าโทรศัพท์อุ้มก็จ่ายเพิ่มนะคะ 2 เท่าเลยนะคะ เพราะว่าคุยกับคนที่บ้านไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะทุกคนค่ะ เราสั่งอย่างนี้ไปนะคะ เขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นการทำบ้านโดยที่เราอยู่ เมืองนอกหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะทุกคน
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
บ้านหลังนี้นะคะก็ทำจากเงินเก็บเล็กผสมน้อยของอุ้มนะคะ เงินขัดส้วมเงิน อย่างที่อุ้มบอกไปแล้วเนาะเพื่อนๆค่ะ รวมเงินกัน2คนพี่น้องนะก็ใครมีเยอะก็ส่งเยอะใครมีน้อยก็ส่งน้อยค่ะเพื่อนๆเนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหลังของความภาคภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะคือไม่ได้อุ้มไม่ได้จะมาอวดนะคะว่า มีเงินทำบ้านเราอยากอวดคือมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆคือ มันใช้ความพยายามในการเก็บเงินนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้ดังนั้นนะคะ อุ้มเหมือนว่ามาแชร์มาให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นประสบการณ์เป็นแรงใจมากกว่าว่า หากเราไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งนะเพื่อนๆมันก็จะต้องเป็นวันของเราใช่ไหมคะเนาะ อย่างน้อยก็ ครั้งหนึ่งเราก็ได้มีบ้านเหมือนคนอื่นเขาที่สวยเหมือนคนอื่นเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ อุ้มก็ขอจบคลิป บ้านหลังที่สองไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้อุ้มตั้งใจอยากจะให้ออกมาเป็นแนวแรงจูงใจแรงเชียร์ค่ะแรงให้เพื่อนๆฮึดนะคะ สู้อดทนนะคะว่าขนาดอุ้มนะคะ 16-17 ปีนะคะ อยู่กับฝรั่งอุ้มไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมาเลยเนาะไม่มีบ้านนะคะ ถึงมีบ้านตอนนี้นะก็เป็นเงินที่อุ้มนะคะ กับพี่สาวอุ้มเราร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ใครอย่างที่บอกมีเยอะก็ให้เยอะมีน้อยก็ให้เยอะเนาะค่ะเนาะดังนั้นนะคะ ถ้าอุ้มมาถึงจุดนี้ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ต้องมีวันนี้ให้ได้เหมือนกันค่ะ ถึงได้อีก 5 ปี 10 ปียังไงคะยังไงซะอุ้มก็ขอให้ทุกคนนะคะ อดทนค่ะเก็บสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราเนาะสู้ๆค่ะสู้ๆเนาะสู้ๆไปค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปเที่ยวสุรินทร์อีกทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ จุงกะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใครมาแอบหลับตรงที่นอนนะ แอบหลับตรงที่นอน